สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่เรื่องเดิมก็คือโจทย์ปัญหาเศษส่วนระคนก็คือพูดถึงการบวกลบคูณหารเศษส่วนที่ผสมกันให้อยู่ในข้อเดียวกันใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มความยากขึ้นนิดนึงที่มีการเอาโจทย์ปัญหามาให้เราช่วยวิเคราะห์ด้วยนะครับ จนกว่าจะได้ประโยคสัญลักษณ์เพื่อเอาไปคิดเลขต่อใช่ไหมครับ ปัญหาคือวิเคราะห์โจทย์นี่แหละ ดังนั้นเอามาลองดูตัวอย่างเลยครับ ตัวอย่างวันนี้ครับเขาบอกว่าแม่ซื้อส้มสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมซื้อองุ่นน้อยกว่าส้มเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมและซื้อมะม่วงมากกว่าองุ่นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมโจทย์ถามว่าแม่ซื้อมะม่วงกี่กิโลกรัมดังนั้นโจทย์อยากได้น้ำหนักของผลไม้แต่ละชนิดใช่ไหมครับก็คือโดยเฉพาะมะม่วงใช่ไหมโจทย์ถามมะม่วงปัญหาครับ จะหาน้ำหนักของมะม่วงได้นักเรียนก็ต้องรู้น้ำหนักของใครบ้างองุ่นก็ต้องรู้น้ำหนักของส้มก็ต้องรู้ใช่ไหมอ่าโจทย์ข้อนี้นะครับถ้านักเรียน ทำบ่อยๆอ่ะนักเรียนจะนึกออกเลยว่าข้อนี้มันเป็นการคิดแบบเป็นทอดเป็นทอดเป็นทอดไปนะครับต้องคิดทีละ step ดังนั้นอ่ะครูนำคิดนะครับมาดูวิธีคิดนะครับ ข้อนี้คิดอย่างไรครับดูประโยคนี้ก่อนครับประโยคที่ครูขีดสีเขียวครับ เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าแม่ซื้อส้มมาสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมซื้อองุ่นน้อยกว่าส้มเศษสามส่วนห้ากิโลกรัมดังนั้นดูประโยคนี้ลูกซื้อองุ่นน้อยกว่าส้มพูดถึงการเปรียบเทียบปริมาณอยู่ใช่ไหมว่าใครมากกว่าใครน้อยกว่าโจทย์ที่พูดถึงการเปรียบเทียบปริมาณแบบนี้ครับครูให้นักเรียนทำไปแล้วนะครับเคยให้นักเรียนทำแล้วนะครับเราจะใช้วิธีการเขียนนะครับเขียนตัวละครดังนั้นองุ่นน้อยกว่าส้มมีตัวละครกี่ตัวมีตัวละครสองตัวนะครับมาเปรียบเทียบกันคือใครกับใครครับ มีองุ่นนะครับ มีองุ่นกับส้มเนาะมีตัวละครอยู่สองตัวนะครับ แล้วโจทย์บอกครับตัวละครไหน มากตัวละครไหนน้อยครับโจทย์บอกตรงไหนครับโจทย์บอกตรงนี้ครับว่าองุ่นเป็นไง องุ่นน้อยครับแสดงว่าองุ่นมีค่าเป็นไงองุ่นมีค่าน้อยครับ ถ้าองุ่นมีค่าน้อยส้มต้องเป็นไงล่ะก็ตรงกันข้ามใช่ไหมก็มีค่ามากใช่ไหมครับดังนั้นองุ่นมันน้อยใช่ไหมส้มมันมาก นะครับแล้วโจทย์บอกใครครับโจทย์บอกว่าแม่ซื้อส้มมาสองเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมโจทย์บอกใครมาโจทย์บอกส้มมาครับอ่าก็ใส่เลขที่ส้มสิโจทย์บอกส้มมาว่าส้มเนี่ยมันสอง เศษหนึ่งส่วนสิบกิโลกรัมโจทย์บอกองุ่นมาไหมครับไม่บอกครับแต่โจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกว่าองุ่นมันน้อยกว่าส้ม ใช่ไหมครับโจทย์ไม่ได้บอกตรงๆอันนี้นักเรียนต้องคิดเลขครับดังนั้นขั้นแรกนักเรียนต้องหาองุ่นก่อนครับโจทย์บอกส้มมาให้หาองุ่นครับองุ่นเป็นไงล่ะน้อยหรือมากครับ องุ่นมัน น้อยละลูกเนี่ยเขียนอยู่ชัดเจนนะครับว่าองุ่นน้อย อยากได้ค่าน้อยๆทำอย่างไรครับข้อนี้อยากได้ค่าน้อยๆทำอย่างไรดี มีค่ามากอยู่อยากได้ค่าน้อยๆก็ลบออกใช่ไหมครับก็เอาออกสิ ดังนั้นองุ่นครับมันเกิดจากการเอาส้มตั้งครับ ส้มก็คือสองเศษอ่ะเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะสองเศษหนึ่งส่วนสิบใช่ไหมส้มตั้งแล้วก็ลบออกใช่ไหมครับลบตัวไหนออกก็ลบตัวนี้ออก โอเคนะครับก็จะได้น้ำหนักขององุ่นเพราะองุ่นมันน้อยใช่ไหมครับอ่าอยากได้ค่าน้อยก็ลบออก นี่ก็จะได้องุ่นมาแล้ว จบแค่นี้ไหมลูก ไม่ครับเพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเราอยากได้ใครลูก อยากได้มะม่วงครับนี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของเราใช่ไม่ใช่ อ้าวดังนั้นดูต่อครับลองดูในประโยคสีชมพูของครูครับโจทย์บอกว่าไงอีกและซื้อมะม่วงมากกว่าองุ่นซื้อมะม่วงมากกว่าองุ่นดูประโยคสีชมพูของครูลูก มีตัวละครอะไรบ้างครับ สีชมพูนะ มีมะม่วงนะครับตัวละครเปลี่ยนใช่ไหม เออมีมะม่วงนะครับให้มาเปรียบเทียบกับใคร มาเปรียบเทียบกับองุ่นครับ อ่าแล้วโจทย์บอกว่าไงครับซื้อมะม่วงเป็นไง มากกว่าองุ่นแสดงว่ามะม่วงมากหรือน้อย มะม่วงมากครับ เออมะม่วงมากถ้ามะม่วงมากองุ่นต้องเป็นไง องุ่นต้อง น้อยครับดังนั้นมะม่วงมากกว่าองุ่นมะม่วงมากโอเคนะครับ ต่อไปครับ โจทย์บอกไหมว่าองุ่นอ่ะมะม่วงเท่าไหร่โจทย์บอกไหมครับไม่บอกครับเพราะโจทย์จะ ถามเราใช่ไหมถ้าโจทย์บอกมาก็จบใช่ไหมครับแล้วโจทย์จะถามทำไมนะครับโจทย์จะถามมะม่วงเราครับ ดังนั้นองุ่นเรารู้ไหมครับว่าองุ่นมี ปริมาณอยู่กี่กิโลรู้ไม่รู้ รู้ครับ รู้จากไหนก็รู้จากเนี่ยครับเนี่ยหายังอ่ะ หาแล้วแค่ไม่คิดเลขแค่นั้นเอง หาแล้วครับว่ามันคือเท่านี้สองเศษหนึ่งส่วนสิบลบกับเศษสามส่วนห้าครับนี่คือหาแล้วแต่ยังไม่คิดเลขนะครับ แค่นั้นแหละเออพอคิดเลขก็จะได้เป็นเศษส่วนตัวเดียวแบบเนี้ย นะครับโอเคนะเข้าใจนะดังนั้นองุ่นครับรู้แล้วครับก็เขียนครับถ้ารู้แล้วก็เขียนครับ องุ่นคือสองเศษหนึ่งส่วนสิบลบกับเศษสามส่วนห้านี่คือองุ่น จะหามะม่วงลูกมะม่วงอย่างที่ครูบอกไปแล้วครับมะม่วงมีค่ามากค่าน้อยล่ะ มะม่วงมีค่า มีค่ามากครับรู้ได้ไงเขียนไว้แล้วไงครับนี่ลูก เออนี่เขียนไว้แล้วเนี่ยมากครับอยากได้ค่ามากทำอย่างไรดีครับอยากได้ค่ามากครับ ก็เอามาบวกใช่ไหมครับนั้นจะหามะม่วงทำยังไงครับก็เอาค่าน้อยตั้งค่าน้อยคือองุ่นใช่ไหมเออก็เอาองุ่นนะครับค่าน้อยตั้งตั้งสิครูโยงมาเขียนตรงนี้นะ สองเศษหนึ่งส่วนสิบลบกับเศษสามส่วนห้าตั้งใช่ไหมครับ อ่าอยากทำให้มันมากทำยังไงล่ะต้องทำไงเข้าไปเพิ่มเข้าไปบวกเข้าไปใช่ไหมครับบวกกับอะไรบวกกับที่โจทย์บอกครับเนี่ยครับ บวกกับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่ครับ และนี่ก็คือประโยคสัญลักษณ์ด้วย โอเคนะ ได้นะครับได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเรียบร้อยนะครับวิเคราะห์โจทย์เสร็จได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยก็เข้ามาสู่วิธีทำนะครับวิธีทำของเรานะครับมีวงเล็บไหมเนี่ยมีครับก็ทำในวงเล็บก่อนโอเคนะครับ อ่าทำในวงเล็บก่อนเนาะลอกในวงเล็บมาครับในวงเล็บเราคือสองเศษหนึ่งส่วนสิบบวกอ่าลบลบลบโทษทีลบกับเศษสามส่วนห้านะครับ สังเกตนะครับในกรอบสีน้ำเงินที่ครูลอกมานะครับ ตัวนี้ครับมันมีจำนวนคละโผล่มาไหมโผล่มาตัวหน้าใช่ไหมครับถ้ามีจำนวนคละโผล่มาให้ทำไงลูก เราต้องคูณแล้วบวกคือกินไอติมวอก่อนใช่ไหมเออคูณแล้วบวกก่อนตัวหลังต้องคูณแล้วบวกไหมไม่ต้องนะครับมันเป็นเศษเกินอยู่แล้วมันเป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะเป็นเศษส่วนอยู่แล้วนะครับงั้นตัวหน้าคูณแล้วบวกครับสิบคูณสองเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ดเศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบตัวหน้าเรียบร้อยตัวหลัง ไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับไม่เปลี่ยนแปลงก็ลอกมาเศษสามส่วนห้าสังเกตอีกหนึ่งรอบดูในกรอบสีน้ำเงินของครูครับตอนนี้ครับมันมีจำนวนคละหลงเหลืออีกไหม ไม่มีจำนวนคละหลงเหลือแล้วก็ทำไงเลยครับเข้าสู่กฎการลบเลยกฎการลบเศษส่วนว่าอย่างไรทำส่วนให้เท่ากันทำส่วนคือตัวไหนทำตัวบนตัวล่างส่วนคือตัวตัวล่างครับทำส่วนคือทำตัวล่างให้มันเป็นไงกันเท่ากันเนี่ยสิบกับห้าเท่ายังยังไม่เท่าถ้ายังไม่เท่ายังบวกลบไม่ได้ครับต้องทำให้เท่ากันก่อนเห็นชัดเจนข้อนี้ไม่ต้องทำตารางการคูณครับเราสามารถเปลี่ยนห้าให้กลายไปเป็น สิบได้ครับใช่ไหมเออถ้าเปลี่ยนได้แบบนี้ไม่ต้องสร้างตารางการคูณมานะครับดังนั้นเปลี่ยนห้าให้กลายเป็นสิบทำอย่างไรดีครับให้ห้ากลายเป็นสิบ คูณอะไรเข้าไป คูณสองครับถ้าด้านล่างคูณสองด้านบนก็คูณสองด้วยดังนั้น เราต้องการอยากให้ตัวล่างเป็นสิบข้างหน้าต้องยุ่งกับมันไหม ข้างหน้ามันเป็นสิบอยู่แล้วไม่ต้องยุ่งนะครับถ้าไม่ต้องยุ่งก็ทำไงครับลอกลงมาเลยใช่ไหม เศษยี่สิบเอ็ดส่วนสิบลบกับตัวหลังครับห้า สองเป็น เป็นสิบ สาม สองเป็นหกนะครับ ดังนั้นสังเกตลูกตอนนี้ตัวส่วนของครูเป็นไงกันแล้วครับเท่ากันแล้วถ้าส่วนมันเท่ากันแล้วทำไงกันได้เลยลบกันได้เลยเอาตัวบนมาลบกันนะครับยี่สิบเอ็ดลบกับหกเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่ลูกยี่สิบเอ็ดลบกับหกเหลือสิบ ห้าเศษสิบห้าส่วนสิบเสร็จยังโจทย์ข้อนี้ยังไม่เสร็จครับเพราะที่เราคิดได้มันได้แค่สีเขียวใช่ไหม หันไปดูประโยคสัญลักษณ์ครับนอกจากสีเขียวยังมีอีกหนึ่งตัวใช่ไหมใช่เออดังนั้นต้องคิดต่อครับต้องเอาสีเขียวที่เราคิดได้ไปคิดต่อไปบวกต่อใช่ไหมครับสีเขียวของครูมันอยู่ข้างหน้าข้างหลังครับ มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมนะครับอันนี้อยู่ข้างหลังนะครับดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ครับต้องเอาไปเขียนด้านหน้านะครับเอามาเขียนด้านหน้านะครับ อ่าเอาสิบเอ็ดส่วนสิบห้าส่วนสิบโทษทีเศษสิบห้าส่วนสิบครับมาไว้ด้านหน้านะครับสีเขียวเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะครับแล้วก็บวกกับตัวหลังนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองนะครับสังเกตครับลองดูครับในกรอบสีน้ำเงินของครูครับ มันมีจำนวนคละโผล่มาไหม มีครับก็คือตัวหลังใช่ไหมเป็นจำนวนคละครับ ต้องทำไงครับจำนวนคละต้องกินไอติมวอลใช่ไหมครับคูณแล้วแล้วบวกนะครับ ต้องคูณแล้วบวกถูกไหม ตัวหน้าต้องยุ่งไหมไม่ต้องนะครับตัวหน้าไม่ต้องยุ่งอ้าวตัวหน้าไม่ต้องยุ่งก็ลอกมาเลยใช่ไหม เอาลอกมาเลยครับเศษสิบห้าส่วนสิบแต่ตัวหลังต้องกินไอติมวอลครับก็สี่ หนึ่ง สี่บวกกับหนึ่งเป็นห้าเศษห้าส่วนสี่เนาะ สังเกตอีกรอบครับดูในกรอบสีน้ำเงินของครูตอนนี้มันมีจำนวนคละหลงเหลือไหมไม่มีแล้วนะครับถ้าไม่มีแล้วก็เข้าสู่กฎการบวกเศษส่วนว่าไงกฎการบวกเศษส่วนก็ทำส่วนให้เท่ากันทำส่วนให้เท่ากันเช็คส่วนสิครับ สิบกับสี่แบบนี้เท่าไม่เท่าไม่เท่าครับบวกลบเลยเลยได้ไหมไม่ได้นะครับหน้าที่เราต้องทำไงครับ ทำส่วนเท่ากันโดยการ ทำสิบทำสี่ให้กลายเป็นเลขสักเลขหนึ่งนะครับทำให้กลายเป็นเลขสักเลขหนึ่งทำให้เป็นเลขอะไรดี บางคนอาจจะมองออกแล้วนะครับเพราะง่าย อ่าถ้าบางคนอาจบอกสี่สิบแล้วครูสี่สิบก็ถูกลูกแต่เลขมันเยอะครับ ชอบชอบคิดเลขเยอะๆเหรอลูกไม่เนาะเออนะครับดังนั้นสี่สิบก็ทำได้ครับแต่เลขมันเยอะไปหน่อยนะครับดังนั้นถ้านึกไม่ออกครับให้เราใช้ตารางการคูณหรือที่เรียกว่าสูตรคูณนั่นแหละนะครับ เออเขียนง่ายๆว่าสูตรคูณก็ได้นะครับเอาครูหาที่ว่างๆทดนะ นะครับหาที่ว่างๆทดทดตรงไหนดีอ่ะทดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะ สูตรคูณนะครับ สูตรคูณแม่สี่กับสูตรคูณแม่สิบใช่ไหม เออเอาท่องสูตรคูณแม่สี่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่แค่นี้พอครับลองดูแม่สิบนะสิบ หนึ่ง สิบ สิบสอง ยี่สิบเจอยังครับเจอแล้วครับนั่นหมายความว่าโจทย์ข้อนี้ทำตัวส่วนให้เป็นยี่สิบก็พอครับ ไม่ต้องเป็นสี่สิบก็ได้ลูกยี่สิบพอแล้วครับคิดเลขน้อยด้วยนะครับอ้าวดังนั้นครับทำสิบให้กลายเป็นยี่สิบทำยังไงคูณสองเข้าไปทั้งบนและล่างนะครับเวลาคูณนะครับจัดการตัวหน้าก่อนนะสิบห้าคูณสองเป็น สามสิบ สิบสองเป็นยี่สิบดังนั้นตัวหน้าของครูตัวส่วนมันเป็นยี่สิบตามต้องการหรือยังเป็นแล้วนะครับอ้าวไปจัดการตัวหลังต่อครับตัวหลังครูอยากเปลี่ยนให้สี่กลายเป็นยี่สิบต้องทำไงลูกคูณอะไรครับคูณห้าถ้าด้านล่างคูณห้าด้านบนคูณอะไรด้วยคูณห้าด้วยนะห้า ห้าเป็นเท่าไหร่ห้า ห้า ยี่สิบ ห้า สี่ ห้า ยี่สิบดังนั้นตัวหลังสังเกตดีๆตัวหลัง เป็นไงล่ะครับตัวส่วนเราก็เป็นยี่สิบแล้วดูสีน้ำเงินอ่าไม่ใช่สีน้ำเงินสีชมพูของครูนะครับส่วนมันเป็นไงกันละเท่ากันแล้วนะครับส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษเอาตัวบนมาบวกกันเลยเอาบวกกันสิครับสามสิบบวกยี่สิบห้าครับง่ายๆครับเท่าไหร่ ห้าสิบห้าส่วนยี่สิบเป็นคำตอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เอง ได้นะครับ เวลาตอบตอบยังไงย้ำว่าโจทย์ปัญหาเวลาตอบเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาตอบด้วยครับตอบทวนโจทย์โจทย์ถามตรงไหนโจทย์ถามสีแดงครับ ลอกสีแดงมาด้วยนะครับต้องเขียนด้วยว่าแม่ซื้อมะม่วงอ่า เขียนสิแม่ซื้อมะม่วงนะครับ แม่ซื้อ นะครับมะม่วง ห้าสิบห้าส่วนยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ได้นะครับเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เอง ได้นะครับอ้าวมาลองดูของเราครับวันนี้ฝากการบ้านหน้าห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ด สามข้อนะครับข้อสี่ข้อห้าข้อหกอ้าว มาวิเคราะห์โจทย์ด้วยกันนะครับลองดูครับข้อสี่ครับโจทย์บอกว่าไงโจทย์บอกว่าน้อยซื้อปลากระพงหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมนะครับซื้อหมึกมากกว่าปลากระพงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมและซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึก เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมน้อยซื้อหอยแครงกี่กิโลกรัมคุ้นๆไหมครับ คุ้นๆนะครับต้องคุ้นนะครับเพราะมันคือโจทย์แบบเดียวกันใช่ไหมกับตัวอย่างใช่ไหมครับเออนะครับเวลาคุณคิดตัวอย่างก็บอกอยู่ไปดูแบบฝึกหัดมาก่อนแล้วนะครับ คิดเหมือนกันเลยนะครับก็มันพูดถึงการเปรียบเทียบใช่ไหมเปรียบเทียบก็ มาเขียนตัวละครเปรียบเทียบกันนะครับมาดูประโยคแรกก่อน นะครับ ประโยคแรกเขาบอกว่าน้อยซื้อปลากระพงหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมซื้อหมึกมากกว่ากระพงเศษหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมหรือครึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะครับ ตัวละครครับมีใครบ้างครับ เจอตัวละครไหม มีหมึกกับกับปลากระพงใช่ไหมครับอ่าดังนั้น ตัวละครอันที่หนึ่งหมึก วิธีคิดจดไปเลยนะครับลอกไปเลยนะครับหมึกกับกระพงแล้วกันนะ อ่ากระพงนะครับโจทย์บอกว่าไงครับหมึกเป็นไง หมึกมากใช่ไหมหมึกมากกว่าคือหมึกมากใช่ไหมครับ ก็หมึกมากเอาหมึกมาก ถ้าหมึกมากแสดงว่ากระพงเป็นไงกระพงต้องน้อยครับ โอเคนะครับได้นะหมึกมากกระพงต้องน้อย เปรียบเทียบกันนะแล้วโจทย์บอกใครครับในโจทย์บอกซื้อปลากระพงครับโจทย์บอกกระพงมาใช่ไม่ใช่เออโจทย์บอกกระพงมาครับ เท่าไหร่ล่ะกระพง หนึ่งเศษสองส่วนห้าก็เขียนที่กระพงนะครับหนึ่งเศษสองส่วนห้าโจทย์ไม่ได้บอกหมึกมาตรงๆเป้าหมายคือโจทย์อยากให้เราหาหมึกครับ ดังนั้นหมึกมันมากใช่ไหมครับหมึกมากหมึกมากทำยังไงครับค่ามากทำยังไงดี ค่ามากก็ต้องเอามาบวกใช่ไหมครับมาบวกนั่นหมายความว่าเอากระพงตั้งนะครับเอากระพงตั้งนะครับ ที่รู้อยู่แล้วคือกระพงเนาะ อยากได้ค่ามากก็บวกเข้าไปบวกไปเท่าไหร่ครับเนี่ยบวกไปอีกหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งกิโลนะนี่คือครึ่งกิโลนะครับ ก็บวกอีกหนึ่งส่วนสองกิโลกรัมก็จะได้ปลาหมึกมานะครับ หน้าตาแปลกๆใช่ไหมก็คิดเลขลูกถ้าเกิดคิดเลขมันก็จะออกมาเป็นตัวเดียวแบบนี้นะครับนะอันนี้ติดไว้ก่อนนะครับคิดเลขเดี๋ยวนักเรียนไปคิดเองนะครับจบแค่นี้ไม่โจทย์ข้อนี้ไม่จบแค่นี้ครับเพราะโจทย์ไม่ได้อยากรู้หมึกแต่โจทย์อยากรู้ใคร อยากรู้หอยแครงครับเนี่ยครับเนี่ยโจทย์อยากรู้หอยแครงครับ ดังนั้นหอยแครงหาจากไหนหาจากประโยคสีชมพูครับเนี่ยครับ และซื้อหอยแครงน้อยกว่าหมึกครับดูในประโยคสีชมพูของครูมีตัวละครคือใครบ้างครับ มีหอยแครงใช่ไหม หอยแครงกับหมึกครับ ได้ตัวละครใหม่ใช่ไหมครับอ่าได้ตัวละครใหม่ก็ไปเปรียบเทียบใหม่ครับ มีหอยแครง กับหมึกนะครับ โจทย์บอกว่าไงหอยแครงน้อยกว่าหมึกหอยแครงเป็นไงหอยแครงน้อยครับ ถ้าหอยแครงน้อยหมึกต้องเป็นไง หมึกต้องมาก โอเคนะหอยแครงน้อยหมึกต้องมาก แล้วระหว่างหอยแครงกับหมึกเรารู้ตัวไหนแล้วครับตอนนี้ เนี่ยเนี่ยเพิ่งหาเมื่อกี้เนี่ยเรารู้เรารู้ใครครับ เออเรารู้หมึกครับ หมึกมันมีปริมาณเท่าไหร่มันมีอยู่หนึ่งเศษสองส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมนี่คือปริมาณของหมึกแล้วโจทย์ให้เราหาใครครับ โจทย์ให้เราหาหอยแครงครับ ใช่ไหมซึ่งหอยแครงมันเป็นไงครับมันมากกว่าหรือมันน้อยกว่าหมึก มันน้อยกว่าหมึกครับอยากได้ค่าน้อยๆทำยังไงครับ ก็เอาตัวที่รู้มาลบใช่ไหมครับเออเอามาลบใช่ไหมอยากได้ค่าน้อยๆก็รู้ใช่ไหมครับเนี่ยรู้อยู่ นะครับก็เอาตัวนี้มาเลยครับ หนึ่งเศษสองส่วนห้า บวกกับหนึ่งส่วนสอง อยากได้ค่าน้อยๆครับหมึกตั้งลบออกใช่ไหมครับก็ลบออกจากสิ่งที่โจทย์บอกก็เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ หนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมก็จะได้คำตอบและนี่คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ เขียนเองนะดังนั้นทุกข้อนะครับบรรทัดแรกเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะครับก่อนทำนะครับก่อนคิดเลขนะอ้าวมาดูข้อห้าครับข้อบอกว่าแพรใช้ริบบิ้นผูกของขวัญแปดกล่องนะครับกล่องละเศษสามส่วนห้าเมตรนะครับและเหลือริบบิ้นอีกสี่เศษหนึ่งส่วนสองเมตรนะครับ เดิมแพรมีริบบิ้นยาวเท่าไหร่อ้าวนั้นข้อนี้ครับมาครับครูวาดริบบิ้นก่อนนะ โจทย์พูดถึงริบบิ้นนะครับมีริบบิ้นอยู่หนึ่งนะครับอยู่หนึ่งเส้นนะครับไม่รู้ว่ายาวเท่าไหร่ซึ่งเป็นโจทย์เป็นสิ่งที่โจทย์ให้เราหาใช่ไหมครับว่ามันมันยาวทั้งเส้นเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ นะครับนี่คือโจทย์ให้หานะครับแต่โจทย์บอกว่าไงครับริบบิ้น เส้นนี้นะครับมีการแบ่งให้เด็กใช่ไหมก็คือเนี่ยสามส่วนห้า หนึ่งคนสามส่วนห้าอีกหนึ่งคน สามส่วนห้าอีกหนึ่งคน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 ได้กี่คนละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่าสามส่วนห้า อีกหนึ่งคนและสามส่วนห้าอีกหนึ่งคนก็คือแบ่งให้แปดคนใช่ไหมครับแล้วนี่คืออะไรอันนี้คือเหลือใช่ไหม อ่าตามที่โจทย์บอกนะอันนี้ก็เหลืออีกสี่เศษหนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมครับเมตรนะครับแล้วโจทย์อยากรู้ว่าเดิมมันมีเท่าไหร่เดิมคือทั้งเส้นครับวิธีการคิดคิดยังไงอยากรู้ทั้งเส้นก็ทำยังไงล่ะลูกข้อนี้ครับง่ายๆเลย ก็เอาท่อนแรกบวกกับท่อนสองบวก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  โอเคไหม ก็คือเอาแต่ละท่อนมาบวกกันก็ได้ทั้งเส้นแค่นั้นเองครับแนวคิด เข้าใจยัง แนวคิดนะครับแนวคิดอ้าวมาดูครับว่าทำยังไงนะครับ วิธีการทำนะครับสังเกตลูกดูครับ ที่สีชมพูของครูนะครับ เลขมันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันครับ นั้นเหมือนกันบวกกันคือการบวกซ้ำๆบวกซ้ำๆคือการอะไร คือการคูณครับ ใช่ไม่ใช่ เออ บวกซ้ำๆคือการคูณดังนั้นไอ้ท่อนตรงนี้ครับ ท่อนสีชมพูของครู มันก็คือแปดคูณกับ เศษสามส่วนห้าใช่ไม่ใช่ เนี่ยบวกซ้ำๆคือการคูณครับ ได้ไหมแปดคูณเศษสามส่วนห้าก็จะได้ไอ้ที่เป็นสีชมพูของครูครับ ครบเส้นยังสีชมพู ยังครับ เพราะมันยังขาดอีกใช่ไหม ยังขาดไอ้สีฟ้าอีกครับ นั้นอยากได้ทั้งเส้นก็คือเอาสีชมพูมาบวกกับสีฟ้าครับ ก็ทำไงต่อครับ ก็เนี้ยได้สีชมพูแล้วก็ไปบวกกับสีฟ้าครับ บวกอีกเท่าไหร่ล่ะ บวกกับอีกสี่เศษหนึ่งส่วนสองครับ เสร็จเรียบร้อยแหละ เนี่ยคือประโยคสัญลักษณ์ โอเคไหม เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะครับ แนวคิดแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ข้อที่หกครับ โจทย์บอกว่าไงครับ ทิปซื้อเห็ดหูหนูแห้งมา เศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละสี่ร้อยยี่สิบบาท ทิปจ่ายเงินให้แม่ค้าโดยการให้เป็นธนบัตรห้าร้อยบาทหนึ่งฉบับ ทิปจะได้เงินทอนเท่าไหร่ นึกถึงชีวิตจริงสิลูก นึกถึงชีวิตจริงนะครับ เงินทอน เงินทอนเกิดจากอะไรอะลูก เงินทอนแล้วครูเขียน อ่ะเงินทอนครับ เงินทอนเกิดจากอะไร นึกถึงชีวิตจริงสิ เวลาไปซื้อขนมแล้วได้เงินทอนครับ เงินทอนเกิดจากอะไรครับ เขียนให้เป็นคณิตศาสตร์เนาะ เขียนให้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะประโยคในทางคณิตศาสตร์ครับ เงินทอนมันเกิดจากให้เงินใช่ไหมเออ เกิดจากให้เงินใช่ไหมครับ เราต้องให้เงินแม่ค้าก่อนใช่ไหมถึงจะได้ทอนใช่ไหมครับ ให้เงิน แล้วก็เป็นไงครับ หักกับ ค่าสิ่งของใช่ไหมเออ ค่าสินค้าก็ได้นะครับ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้ครับ สินค้าเราคืออะไรครับ ในโจทย์ข้อนี้สินค้าคือเห็ดหูหนูใช่ไหมซื้อเห็ดหูหนูนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนให้เป็นข้อนี้นะ เงินทอนมันเกิดจากให้เงินใช่ไหมครับ ให้เงินหักกับค่าอะไร ค่าเห็ดใช่ไหมครับ เออ ค่าเห็ดหูหนู ได้นะครับ เขียนให้เข้ากับบริบทของโจทย์ข้อนี้นะครับ เงินทอนที่โจทย์ต้องการเกิดจากให้เงินลบกับค่าเห็ดหูหนู รู้ไหมครับว่าให้เงินกี่บาท อย่าบอกว่าไม่รู้นะ รู้ครับ โจทย์บอกตรงไหน ประโยคไหนที่โจทย์บอกครับ ข้อนี้ให้เงินกี่บาท เนี่ย ประโยคสีเขียวเนี่ยครับ ให้ธนบัตรห้าร้อยหนึ่งฉบับ แสดงว่าให้เงินไปกี่บาท ให้ไปห้าร้อยครับ ก็ให้เงินนี่คือห้าร้อยครับ ลบกับค่าเห็ดหูหนูครับ หาจากไหนล่ะค่าเห็ดหูหนู อ่ะครูเขียนให้ดูนะครับ ข้อนี้จะว่าง่ายก็ง่ายนะ จะว่ายากก็ยาก บางคนอาจจะมองไม่ออกนะครับ เอาลองดูครับ โจทย์บอกว่าเห็ดหูหนูราคากิโลกรัมละสี่ร้อยยี่สิบบาทใช่ไหม ดังนั้นถ้าเกิดครูซื้อเห็ดหนึ่งกิโลเนี่ย ต้องจ่ายเงินกี่บาท สี่ร้อยยี่สิบ ถูกไม่ถูก ถ้าครูซื้อสองกิโล คิดยังไงครับ หนึ่งโล สี่ร้อยยี่สิบ สองกิโลทำไง คูณสองสิใช่ไหม เออ ก็สองคูณสี่ร้อยยี่สิ ง่ายๆเลย เอาสามกิโล คิดไงครับ ก็คูณสามไปใช่ไหม อ้าวสิบห้าโลคิดไงสิบห้าโลก็คูณสิบห้าเข้าไปใช่ไหมครับ ก็ได้คำตอบในทำนองเดียวกันครับโจทย์ข้อนี้เขาอยากซื้อแค่เศษสามส่วนสี่กิโลกรัม ก็คิดยังไงก็เอาสามส่วนสี่เป็นไงคูณสี่ร้อยยี่สิบแค่นั้นเองเห็นไหมครับ วิธีคิดมันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นค่าเห็ดหูหนูนี่คือ เศษสามส่วนสี่คูณกับสี่ร้อย ยี่สิบครับ และนี่คือประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ข้อนี้เห็นไหมวิธีคิดคิดสั้นๆครับแค่สองบรรทัดออกแล้วได้ประโยคสัญลักษณ์ด้วย นะครับอ้าวดังนั้นฝากการบ้านเอาไว้สามข้อนะครับข้อสี่ข้อห้าข้อหกนะครับในหน้าที่ห้าสิบเก้าถึงหกสิบเอ็ดเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ